สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Raiden เทพประจำเมืองสายฟ้าที่สามารถทำ damage ก้อนได้แบบเบิ่มๆซึ่ง damage ก็จะเบิ่มขึ้นไปอีกถ้าหากคุณกดกลุ่มดาว 2 มาแถมยังมีความสามารถในการ support เรื่องพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก ตัวละครเล่นไม่ยาก แต่ที่ยากจริงๆ คือการทำของให้ตัวละครนี้ทำ damage ได้แรง แต่จริงๆ มันก็มีทางที่ง่ายอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มกันด้วยที่โจมตีปกติไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพด้วยเปลืองของ แต่เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะว่าทำไม ไปต่อกันที่สกิล หลังจากที่ Raiden กดสกิลแล้วเนี่ยจะทำ damage สายฟ้า 1 ที แล้วจะทำการเสกลูกตาขึ้นมาบนหัว ที่เป็นวงสายฟ้าด้านหลังเนี่ยนะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนในทีมเราหรือว่าตัว Raiden เองเนี่ยโจมตีใส่มอน ไอตัวลูกตาเนี่ยก็จะโจมตีแถมเข้าไปด้วยทำ damage ไฟฟ้าอีก 1 hit การโจมตีแถมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆ 0.9 วิ ซึ่งถามว่า damage มันแรงไหมก็ไม่ได้แรงอะไร เหมือนเป็น damage แถมนิดๆหน่อยๆเฉยๆ สกิลยังไม่หมดแค่นี้ ในช่วงเวลาที่สกิลของ Raiden ยังอยู่เนี่ยท่าไม้ตายของตัวละครที่อยู่ในวงลูกตาเนี่ยจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น โดย damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณพลังงานธาตุที่ใช้ไปของท่าไม้ตาย โดยพลังงานไม้ตายเนี่ยเราก็กดไปดูที่ท่าไม้ตายของแต่ละตัวละครเลย อย่างเช่นตัว Raiden เองใช้พลังงานธาตุ 90 ซึ่งที่เลเวล 9 เนี่ยความเสียหายท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น 0.3%ต่อพลังงานธาตุที่ใช้ คือเอาเป็นว่ายิ่งเป็นตัวละครที่ท่าไม้ตายใช้พลังงานเยอะเนี่ย damage ก็จะแรงตามขึ้นไปด้วย สกิลของ Raiden เนี่ยก็มีแค่นี้นี่แหละทำ damage แถมนิดหน่อย แล้วก็ทำให้เวลาที่เรากด ulti ไปแล้วเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของสกิล มาดูในส่วนของท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายของ Raiden เนี่ยถ้าหากมีตัวละครในทีมเราที่ไม่รวมตัว Raiden เองนะกดท่าไม้ตายจะทำให้เราได้รับ Resolve ซึ่งตัว Resolve เนี่ยจะทำให้ ulti ของ Raiden นั้นแรงขึ้น โดยปริมาณของ Resolve เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพลังงานธาตุของเพื่อนในทีมที่ใช้ไป ถ้าเป็นตัวละครที่ใช้พลังงานธาตุเยอะๆ 80 หน่วย 90 หน่วยอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้รับจำนวน Resolve เยอะเช่นกัน ถ้าเป็นตัวละครที่ใช้พลังงานน้อยๆ 40 หรือว่า 60 อย่างนี้เนี่ยจำนวน Resolve ที่เราได้รับมันก็จะน้อยลงไปตาม ซึ่งตัว Resolve เนี่ยสามารถเก็บได้เยอะที่สุด 60 ชิ้น เราสามารถสังเกต Resolve เนี่ยได้จากตัววงแหวนด้านหลังของตัวสกิลเราเองนั่นแหละ ซึ่ง Resolve ก็จะหายไปถ้าหากเราออกจากการต่อสู้เป็นเวลา 5 นาที คือเขาจะไม่ให้คุณดองเวลาคุณเอาไปเดินโลกอะไรอย่างนั้นน่ะ เขาจะให้คุณแบบเก็บปุ๊บใช้ปั๊บเลย ก่อนไปต่อเรื่องท่าไม้ตายขอแทรกด้วยพรสวรรค์ A1 ถ้าหากมีตัวละครในทีมเนี่ยได้รับอนูธาตุหรือว่าลูกแก้วธาตุเข้ามาเนี่ย อนูธาตุก็คือเม็ดๆที่มันลอยขึ้นมาเวลาเราใช้สกิลอะไรแบบนี้นะ ส่วนลูกแก้วธาตุก็คือลูกแก้วธาตุที่เป็นลูกแก้วจริงๆเลยนะ มันจะ drop จากการที่มอนตายหรือเราทำ damage ใส่มอนได้มากพอ ลูกแก้วธาตุก็จะ drop ออกมา เวลาที่เราได้รับอนูธาตุหรือว่าลูกแก้วธาตุเนี่ยเราก็จะรับ Resolve 2ขั้น สามารถเกิดได้มากที่สุด 1 ครั้งในทุกๆ3วินาที ก็เป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถเก็บ Resolve ได้เร็วขึ้นและก็เยอะขึ้นด้วย จริงๆไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันควรจะไปอยู่ในสกิลใช่ไหมแต่ไม่รู้ทำไมเขาเอามาไว้ในท่าไม้ตายอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าท่าไม้ตายของ Raiden เนี่ยจะชักดาบออกมาจากนมฟันไปที่มอน1ทีมี damage 1 hit เป็นก้อนใหญ่ๆ ซึ่ง damage เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวน Resolve อย่างที่ว่าไปยิ่ง Resolve เรามีเยอะ damage ก็จะเยอะขึ้นไปตามเดี๋ยวเปรียบเทียบไปดูระหว่างเรามี Resolve กับเราไม่มี Resolve เลยเนี่ย damage มันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งหลังจากที่เรากดท่าไม้ตายปุ๊บ Resolve วงๆที่ข้างหลังเราเนี่ยก็จะหายไปทันที หลังจากที่ฟัน damage 1ทีเสร็จเนี่ย Raiden จะเข้าสู่สถานะมุโซอิชิน สถานะมุโซอิชินเนี่ย Raiden จะใช้ดาบในการโจมตี ซึ่งจะทำให้การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี พุ่งโจมตีจากอากาศเนี่ยทำ damage เป็นไฟฟ้าหมดเลย ซึ่งไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยธาตุอื่น อย่างเช่นตัวละครที่มันจะเคลือบธาตุตัวอื่น อย่างเช่นเบเนต C6 สกิลชงหยุน ulti ของแคนเดส อะไรประมาณนั้น จะไม่สามารถเคลือบธาตุซ้อนทับได้ และตอนที่เราอยู่ในสถานะมุโซอิชินเนี่ยเราโจมตีใส่มอน เราจะทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวละครในทีมทั้งหมดที่เลเวล 10 เนี่ยอยู่ที่ 2.5 หน่วย ซึ่งจะสามารถเกิดได้ในทุกๆ 1 วินาที ซึ่งตลอดระยะเวลาของมุโซอิชินเนี่ยเราก็สามารถฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนได้ทั้งหมด 4 ครั้ง เพราะมันจะเกิดได้ทุกๆ 1 วิใช่ไหมล่ะ ซึ่งถ้าเพิ่มแค่ 2.5 ได้ 4 ครั้งเนี่ยมันก็อาจจะดูน้อยไปใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีพรสวรรค์ A4 ทุกๆ 1% ที่เกินออกมาจาก 100% ของฟื้นฟูพลังงานของ Raiden เองเนี่ยจะทำให้การฟื้นฟูพลังงานที่เราอยู่ในสถานะมุโซอิชินเนี่ยเราตีใส่มอนแล้วเราจะได้พลังงานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีก 0.6% ก็ไปคูณกับตัว 2.5 หน่วยเมื่อกี้คูณไปอีก 4 ครั้ง ก็ต้องบอกเลยว่ารวมๆแล้วมันก็ฟื้นพลังงานให้เพื่อนได้เยอะอยู่นะ แค่นั้นยังไม่พอยังให้โบนัสความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกหน่วยละ 0.4% ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ damage ไฟฟ้าของ Raiden นั้นแรงขึ้นไปอีก ยังไม่หมดท่าไม้ตายยังไม่หมด ตอนที่เราอยู่ในสถานะมุโซอิชินเนี่ย Raiden จะมีต้านทานหยุดชะงัก หรือว่าขาแข็งนั่นแหละ คือไม่ว่าเราจะโดนมอนตีมอนสกิดบอส skill ใหญ่ใส่ตัว Raiden เองเนี่ยก็ไม่กระดิกเลยสักนิดนะแต่ว่ายังโดน damage อยู่ดีนะ ตัวคุณไม่ขยับก็จริงนะแต่ว่า damage นะเข้าทุกเม็ดเลย ไม่ได้มีลด damage อะไรทั้งนั้นแล้วในสถานะนี้เนี่ยก็ยังมีต้านปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าด้วย ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะมีไปทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันยังไม่หมดในสถานะมุโซอิชินนี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปาดครั้งแรก หรือว่าการตีในช่วงเวลา 7 วิต่อมาเนี่ยมันจะถือว่า damage ทั้งหมดเป็น damage ท่าไม้ตายทั้งหมด ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวคูณ talent ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ท่าไม้ตายหมดเลย การโจมตีปกติไม่ได้ใช้ ไม่ได้มีการคูณตัว talent ของการโจมตีปกติแม้แต่น้อย ฉะนั้นไม่ต้องอัพโจมตีปกติอัพแต่ตัวท่าไม้ตายหมดเลย ถ้าจะลงมงก็ลงมงที่ท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งถ้าท่าไม้ตาย Raiden มันดีขนาดนี้ มันก็ยังมีข้อเสียอยู่ดี อยู่ที่ Raiden เนี่ยใช้พลังงานธาตุอยู่ที่ 90 หน่วยในการกด ulti 1 ครั้ง ซึ่ง 90 หน่วยเนี่ยมันเยอะที่สุดในเกมแล้วนะ แต่ไม่ต้องกลัวไปยังไงตัวละครนี้เนี่ยการทำฟื้นฟูพลังงานมันก็คุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าจากตัวพรสวรรค์ AC เนี่ยเราก็ได้โบนัสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นได้ฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนเพิ่มอีก ยังไง Raiden ก็คุ้มทำฟื้นฟูพลังงานอย่างแน่นอนนะครับ แถมพรสวรรค์อันสุดท้าย ลดจำนวนโมราที่ใช้ในการเลื่อนขั้นอาวุธประเภทดาบและก็หอกลดลง 50% ถ้าหากมีตัวละครนี้คุณจะอัพดาบอัพหอกก็ประหยัดตังค์ลงหน่อย แต่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ก่อนจะไปเรื่องอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ combo Raiden กันดีกว่า หลังจากกด ulti ฟันไปหนึ่งทีแล้วเนี่ยจะอยู่ในสถานะมุโซอิจิน แล้วก็ทำให้เราได้ตีอีก 7 วิใช่ไหมซึ่งใน 7 วินี้เนี่ยมันก็มี moveset ที่หลากหลายมาก ซึ่งแต่ละอันก็มีความแรงไม่เท่ากัน และก็ความยากง่ายไม่เท่ากัน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาบอกตอนนี้นี่แหละว่ามันทำยังไงนะเอากันที่ basic ของการเล่น Raiden เลยแล้วกัน ทีมของ Raiden เนี่ยเราจำเป็นจะต้องกดสกิล Raiden ทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็ไปเล่นเพื่อนตัวอื่นๆ คอย set up กดท่าไม้ตาย วางสกิลทำ damage จากนอกสนามทั้งหลายทั้งแหล่ กดท่าไม้ตายของเพื่อนในทีมให้หมด เพราะว่าจะทำให้เราได้รับจำนวน resolve เพิ่มขึ้นทำให้ท่าไม้ตาย Raiden เนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้น หลังจากที่เรากดท่าไม้ตายของเพื่อนไปจนหมดแล้วเนี่ยเราก็วนกลับมาที่ Raiden อีกหนึ่งทีทำการปาดไป1ชึบและหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่โหมดมุโซอิชินแล้ว ในตอนมุโซอิชินเนี่ย moveset ที่แรงที่สุดเลยจะเป็นการตี 3 ครั้ง ชาร์จตี 1 ครั้ง วนแบบนี้ไป 3 ครั้ง แล้วตัวครั้งที่ 4 เนี่ยมันอาจจะติดบ้างหรืออาจจะไม่ติดบ้างก็ได้นะ ก็คือตี 1 ครั้งแล้วก็ชาร์จตี ไอตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะทำยากหน่อย แต่ว่าฝึกหน่อยก็อาจจะทำได้คล่องอยู่ moveset นี้เป็น moveset ที่แรงที่สุด แต่แน่นอนว่าก็ทำยากที่สุดด้วย ซึ่งถ้าถามว่ามีอันแบบลิงลิงไม่ใช้สมองไหม มีครับ หลังจากปาดไปแล้วกดตีปกติสแปมไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไร คลิกซ้าย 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 กดตี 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 กดตีไปเรื่อยๆ จนระยะเวลามันหมด แค่นั้นแหละ หรือจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ก็ damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่อย่างตีหนึ่งครั้งแล้วก็ชาร์จตี วนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดระยะเวลา อันนี้เนี่ยจะแรงกว่าการโจมตีปกติรัวๆ แต่ว่าข้อเสียมันจะอยู่ที่มันจะใช้ stamina เยอะมากเลยล่ะ ซึ่งในบางจังหวะนะคุณอาจจะต้องใช้ stamina ในการเอามาหลบมอนบ้าง หลบ skill บอสบ้างอะไรก็ตามแต่ ซึ่งคุณสะดวกใช้ moveset ไหน แล้วแต่ครับ อยากทำ damage เยอะๆสูงสุดก็ไปใช้ moveset แรก ตี 3 ครั้ง ชาร์จตี 1 ครั้ง แล้วก็ dash วนไป 3 รอบ แล้วก็ตี 1 ครั้ง ชาร์จตีอีก 1 ครั้ง แรงที่สุดเลยนะหรือคุณไม่อยากใช้สมอง อยากจะแค่กดคลิกซ้ายเฉยๆ ก็แล้วแต่ หรือมีง่ายกว่านั้นอีก คือการที่คุณเล่น Raiden ในทีม Hyper Bloom ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เล่น Raiden ในทีม Hyper Bloom ครับ คุณก็แค่กด skill ทิ้งไว้ แล้วคุณก็ไปเล่นเพื่อนตัวอื่นเลยครับ ไม่ต้องสนใจ skill Raiden เลยด้วยซ้ำนะถ้าหากเพื่อนคนอื่นๆกด ulti เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ค่อยวนกลับมากด ulti Raiden ปิดท้ายด้วยก็ได้ แต่ในตี้ Hyper Bloom เนี่ย ulti มีก็กด ไม่มีก็ไม่ต้องกด แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปใส่ใจการกดท่าไม้ตายในตี้ Hyper Bloom มากนะ แค่ถ้ามันมีคุณก็กดไป เสียดายของนะไม่ต้องไปตะบี้ตะบันทำฟื้นฟูพลังงานอะไรนะ ในส่วนอาวุธของ Raiden เราจะใส่อะไรดี แน่นอนว่า ผมก็อยากจะบอกว่าแน่นอนว่าตัวละครนี้มันจะต้องเป็นประจำตัวที่แรงที่สุด ผมก็อยากจะพูดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเงื่อนไขการที่เราจะใช้ประจำตัวของ Raiden เนี่ยมันมีเยอะซะเหลือเกิน โดยความสามารถของอาวุธเนี่ยออฟหลักจะให้เป็นฟื้นฟูพลังงานที่เยอะมากๆที่ 55.1%ในส่วนของออฟรองอาวุธเนี่ยก็จะให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับ 28%ของส่วนที่มันเกินมาจาก 100%ของฟื้นฟูพลังงานคือยิ่งฟื้นฟูพลังงานเราเยอะเราก็ได้พลังโจมตีเยอะเช่นกัน ซึ่งเราสามารถเพิ่ม ATK ได้เยอะที่สุดถึง 80%และในช่วงเวลา 12 วิหลังจากที่เรากด ulti ไปแล้วเนี่ยจะทำให้คนใส่ได้รับฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นอีก 30%ถามว่าทำไมอาวุธประจำตัวมันถึงได้ยุ่งยากใช่ไหมคือถ้าหากคุณเปิดอาวุธประจำตัวมาแล้วเนี่ยผมอยากแนะนำให้คุณทำฟื้นฟูพลังงานให้ถึง 270%ทำไมต้อง 270%อีก คือเอาเป็นว่ามันเป็นตัวเลขที่จะทำให้ damage ท่าไม้ตาย Raiden นั้นทำ damage ได้แรงที่สุด จริงๆมันอยู่ที่ 300%นะ แต่ว่าตัวอาวุธเนี่ยมันให้อีก 30%ใช่ไหมล่ะ เราก็ทำแค่ 270 พอ ซึ่งถ้าใครเปิดขัด 2 3 4 5 มาฟื้นฟูพลังงานที่เราได้รับตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ใครมีขัด 5 ก็ได้ 50%ไปเลย artifact คุณก็ทำฟื้นฟูพลังงานแค่ 250 ก็พอนะ แต่ว่าถ้าเปิดขัด 1 มา คุณควรจะทำ artifact ให้ฟื้นฟูพลังงานถึง 270 นะ เพื่อที่คุณจะได้รับผลหลาย ๆ อย่าง จากตัวโบนัสไฟฟ้าของพรสวรรค์ A4 หรือพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นของความสามารถของอาวุธเอง หรือแม้กระทั่งความสามารถที่มาจากตัว artifact ที่ Raiden จำเป็นจะต้องใส่อย่าง Emblem of Survive Fate แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวอธิบายเรื่องอาวุธก่อน นั่นแหละครับ ความยุ่งยากถ้าหากคุณเปิดประจำตัวมาเนี่ย มันก็ทำ artifact เหนื่อยหน่อย แต่ถามว่าแรงไหมก็ต้องบอกเลยว่าแรงโคตรๆได้โจมตีแบบมหาศาล มีฟื้นฟูพลังงานอีก ซึ่งใครจะเปิดเนี่ยก็สู้ๆครับกับการทำ artifact
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
และอาวุธอีกอันที่ดีรองมาจากประจำตัวเลยเนี่ย ก็จะเป็นหอกตกปลาหรือว่า The Catch ออฟหลักก็ได้ฟื้นฟูพลังงานเยอะถึง 45.9%น้อยกว่าประจำตัวแค่ประมาณ 10%เอง ความสามารถอาวุธเนี่ยก็ทำให้ damage ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น ขัด 5 อยู่ที่ 32%แล้วก็ทำให้อัตรา critical ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก 12%ต้องบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่เหมาะกับ Raiden แบบสุดๆไปเลยนะ เพราะ damage ทั้งหมดของ Raiden มาจากตัวท่าไม้ตาย และตัวท่าไม้ตาย Raiden เนี่ยการปาดครั้งแรกมันก็มี damage แค่ฮิตเดียว การได้ crit rate จากตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราไม่ต้องทำ artifact กันเหนื่อยมากขนาดนั้น แต่มันก็ต้องทำเหนื่อยอยู่ดีอะซึ่งถามว่าเป็นอาวุธที่หายากไหมก็ไม่ยากนะ แต่เป็นอาวุธที่ต้องขยันหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไม่ค่อยชอบตกปลากัน ผมไปดู ID คนนู้นคนนี้เนี่ยนะ ผมก็เห็น The Catch แค่ขัดหนึ่งกันทั้งนั้นเลยอะผมก็เลยแบบว่าหมดคำจะพูดอะแต่ว่าไปตกปลาเถอะมันแรงจริงๆนะ หอกนี้เนี่ยหรืออีกหอกหนึ่งที่แรงเช่นกัน แล้วก็มีคนใช้กันหลากหลายเหมือนกัน นั่นก็คือ Staff of Homa ออฟหลักได้ crit damage 66.2% ออฟรองก็ได้เลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับโบนัสโจมตีเป็น 0.8%ของเลือดสูงสุดของตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ ซึ่งถ้าหากคนที่ใช้อาวุธนี้เนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50%พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1%ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งโฮมาเนี่ยก็ดีเช่นกัน ให้ crit damage เยอะทำให้เราไปปั้น crit rate กับฟื้นฟูพลังงานได้ง่ายขึ้นอีก หรือคุณจะไปใส่อาวุธอันอื่นๆ 5 ดาว 4 ดาวที่ให้ crit rate crit damage คุณจะได้ปั้น artifact ได้ง่ายๆ ก็แล้วแต่คุณแล้วกันครับ มันก็ใส่ได้แทบจะเกือบหมดนั่นแหละ ถ้าคุณจะใส่เอาแค่ crit rate crit damage เฉยๆนะ ส่วนหอกอันสุดท้ายที่จะแนะนำเนี่ยจะเป็นหอก Wavebreaker Fin ตัวอาวุธเนี่ยให้ base ATK tier สูง ออฟหลักก็ให้เปอร์เซ็นต์โจมตีอีก 13.8%ความสามารถอาวุธเนี่ยทุกหนึ่งหน่วยของพลังงานสูงสุดของตัวละครทั้งทีมเนี่ยจะทำให้ damage ท่าไม้ตายของตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ทำ damage เพิ่มขึ้นอีกขัด 5 อยู่ที่ 0.24%ซึ่งความสามารถนี้สามารถเพิ่มได้เยอะสุดที่ 80%อาวุธนี้ดีไหม ดี แรงไหม แรง แต่ข้อเสียคืออะไร เป็นอาวุธกาชา นานๆจะวนมาที ซึ่งการที่จะทำให้อาวุธนี้แรงเนี่ยจำเป็นจะต้องมีขัดสูงๆ ฉะนั้นขัด 5 ได้ก็ยิ่งดี และตัว artifact คุณเอเนี่ยก็ต้องทำ crit rate crit damage กับฟื้นฟูพลังงานเหนื่อยด้วย เพราะว่าอาวุธนี้มันให้เป็นพลังโจมตี ฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ สู้คุณไปใส่ The Cat ดีกว่า ทำฟื้นฟูพลังงานกับ cri rate ได้ง่ายกว่า เยอะเลยนะ แต่ก็แล้วแต่แล้วกันครับ เผื่อใครตี artifact ได้แบบออฟเทพมาเลยเนี่ย คุณอยากใช้อาวุธนี้ก็แล้วแต่ และในส่วนของ artifact ใส่อะไรดี มีอยู่เซตเดียว แล้วก็ต้องใส่อยู่เซตเดียว ไม่น่าจะมีเซตอื่นได้ใส่อีกแล้ว นั่นก็คือ Emblem of Survival Fate เซต2ได้ฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น 20%เซต4เพิ่ม damage ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก 25%ของฟื้นฟูพลังงานของคุณ สามารถเพิ่มได้เยอะสุดที่ 75%ตัวเซตนี้ให้ฟื้นฟูพลังงานให้ damage ท่าไม้ตาย Raiden ได้ใช้หมดเลย ซึ่งจากความสามารถของตัว artifact เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องทำฟื้นฟูพลังงานที่เยอะ ถ้าหากคุณใส่ประจำตัว คุณก็ต้องทำฟื้นฟูพลังงานเยอะ ถ้าหากดูจากตัวละคร Raiden เองเนี่ยที่ใช้พลังงานธาตุถึง 90 หน่วย คุณก็ต้องทำฟื้นฟูพลังงานเยอะ ดังนั้นการทำ artifact ของคุณเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องทำฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งฟื้นฟูพลังงานตัวละครนี้เนี่ยมันก็แยกย่อยไปตามแต่ละอาวุธอีก อย่างที่ได้พูดไปถ้าหากคุณใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องทำฟื้นฟูพลังงานให้ถึง 270 เพื่อให้ได้ damage สูงสุด แต่จริงๆมันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอะนะ แต่ว่าควรจะทำให้ถึงอะเสียดายของ แต่ถ้าหากคุณไปใส่อาวุธอื่น มันก็ใช้ฟื้นฟูพลังงานน้อยลงไปอีกหน่อย เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความสามารถเหมือนอาวุธประจำตัวไง อย่างถ้าคุณใส่หอกตกปลาหรือว่า The Cat เนี่ยทำฟื้นฟูพลังงานไว้แค่ 220 ก็เพียงพอแล้ว เพื่อให้ Raiden เนี่ยสามารถวน ulti ได้ทันในรอบรอบหนึ่งของการกด ulti ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าปวดหัวมากๆในการทำ artifact เพราะว่าอะไร cri rate ก็อยากได้ cri damage ก็อยากได้โจมตีก็อยากได้ฟื้นฟูพลังงานก็อยากได้ปวดหัวชะมัดเลยนะแต่ละชิ้นใส่อะไร หัว cri rate หรือว่า cri damage ก็แล้วแต่เอาให้ stat โดยรวมคุณมาสามารถติด cri ได้บ่อยๆแล้วกันนะขอ cri rate ประมาณ 70-80%นะเพราะว่าตัวท่าไม้ตาย Raiden นะมันมี damage แค่1 hit ถ้ามันไม่ cri เนี่ย damage หายเยอะ ตัวถ้วยเนี่ยมีให้คุณเลือก2 option ระหว่างคุณจะใส่ถ้วยไฟฟ้า หรือว่าคุณจะใส่ถ้วยโจมตี เพราะว่าตัว Raiden เนี่ยมีโบนัสไฟฟ้าที่ได้มาจากพรสวรรค์ A4 อยู่แล้ว ดังนั้นโบนัสไฟฟ้าของ Raiden เนี่ยจะมีเยอะอยู่แล้ว เราก็อาจจะแซมๆใส่ถ้วย ATK เข้าไปก็ได้ ถ้าหากถ้วย ATK ของคุณนั้นออฟรองมันสวย แต่ว่าถ้าถ้วย ATK คุณออฟรองมันไม่ได้สวยเนี่ยสู้ไปใส่ถ้วยไฟฟ้าจะดีกว่า ATK เนี่ยเราไปหาจากตัวละครอื่นๆในทีมเอาแล้วกัน ส่วนตัวนาฬิกาปวดหัวอีกแล้ว ถ้าหากคุณทำฟื้นฟูพลังงานได้ถึงอย่างที่ผมบอกเมื่อตะกี้ 270 หรือว่า 220 เนี่ย ตัวนาฬิกาก็มี 2 ทางเลือกจะเป็นฟื้นฟูพลังงานหรือว่า ATK ซึ่งถามว่า 2 อันนี้เราจะใส่อะไร แล้วแต่อาวุธที่คุณใส่เช่นกันครับ ถ้าหากคุณใส่อาวุธประจำตัว คุณต้องทำฟื้นฟูพลังงานเยอะ ดังนั้นใส่ฟื้นฟูพลังงานไปเลย เดี๋ยว ATK เนี่ยเราได้จากตัวความสามารถของอาวุธประจำตัวอยู่แล้ว ส่วนถ้าหากคุณใส่หอกอันอื่นๆ แล้วออฟรอง artifact โดยรวมคุณเนี่ยมันเกิน 220 ไปค่อนข้างเยอะแล้ว การที่คุณจะไปใส่นาฬิกาฟื้นฟูพลังงานอีกเนี่ยมันก็เกินจำเป็นไป สู้ไปใส่นาฬิกาโจมตี damage มันจะแรงกว่า ถ้าเป็นอาวุธอื่นที่ไม่ใช่ประจำตัวนะ เห็นไหมผมบอกแล้วตัวละครนี้เนี่ยปวดหัวโคตรๆเลยทั้งอาวุธทั้ง artifact ถ้างั้นผมจะให้ stat คร่าวๆของสายฟรีบ้านเราแล้วกันก็คือ Raiden C0 ที่ใส่หอกตกปลา หรือว่า The Cat หัว cri rate ถ้วยไฟฟ้าหรือว่า ATK ก็ได้ อันไหนออฟรองสวยกว่าใส่อันนั้น ส่วนนาฬิกาเนี่ยก็ดูนะว่าฟื้นฟูพลังงานโดยรวมคุณเนี่ยมันถึง 220 ไหม ถ้ามันถึงแล้วคุณก็ใส่นาฬิกา ATK ได้ แต่ถ้ามันยังไม่ถึงคุณก็ใส่นาฬิกาฟื้นฟูพลังงานไป เอาประมาณนี้แล้วกัน ถ้าจะให้มาแนะนำกันแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยยาวครับ เพราะว่า Raiden เนี่ยมีเงื่อนไขเยอะ ถ้าจะเล่น damage ไฟฟ้าสดๆเลยนะ ซึ่งถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องการทำ artifact Raiden เนี่ยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ครับเผื่อผู้รู้คนอื่นจะได้มาช่วยกันตอบ หรือว่าผมเองก็จะลงไปช่วยตอบด้วย หรือถ้าหากคุณเห็นผม live stream Genshin Impact อยู่เนี่ยคุณก็เข้ามาถามก็ได้นะในตอนที่มันไม่ใช่วันเล่นเนื้อเรื่องอะนะ แต่ก่อนจะไปเรื่องทีมเนี่ยขอพูดก่อนว่า Raiden ใน patch 5.0 เนี่ยมันยังไหวไหมคือตัว Raiden C0 เองเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันก็ไหวแหละ เพราะว่ากด ulti ป่าทีนึงมันก็แสนแสนกว่าละ ซึ่งตัวทีมของ Raiden เนี่ย damage ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมาจาก Raiden เองหรอกครับ ถ้าเป็น Raiden C0 นะจะมาจากตัวละคร sub DPS อื่นๆมากกว่า แต่ถามว่าในปัจจุบัน C0 มันยังเล่นไหวไหมมันก็ยังคงเล่นไหวอยู่นะ เท่าที่เห็นคนนู้นคนนี้เขาพูดมาทำไมผมพูดงี้ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมี C2 อยู่แล้ว ฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้มีตัว C0 เอาไว้ test อะไรนะ ตรงนี้ต้องขอโทษไว้ด้วย เพราะว่าตอนนั้นหน้ามืดตามัวไปหน่อย ถามว่าทำไมต้อง C2 เพราะว่า C2 เนี่ยมันทำให้ตอนกดท่าไม้ตาย Raiden เนี่ยตอนปาดครั้งแรก แล้วก็ตอนที่อยู่ในสถานะมุโซอิชินเนี่ยเราจะทำการ ignore def ศัตรู 60% ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวเลยมั้งที่มีการ ignore def แบบนี้เนี่ยซึ่งการ ignore def 60% เนี่ยมันเยอะมากๆทำให้ damage ของ Raiden เนี่ยมันก็แรงแบบตัวทะลุไปเลยถ้าหากคุณมี C2 ยิ่งถ้าใครอุตริอยากเปิด C3 damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าการเปิดมา C2 อะนะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเอา Raiden มาเป็น damage หลักแบบ damage หลักจริงๆอะเอามา solo carry เลยเนี่ย ผมว่าในปัจจุบันเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องมาเปิดกลุ่มดาว ไม่งั้นเนี่ย ถ้า artifact คุณไม่ได้โหดเทพเมพขิงพอเนี่ย damage มันไม่ค่อยจะพอเล่นสักเท่าไหร่วะ จริงๆผมก็พูดไม่ได้หรอกนะ เพราะผมไม่ได้มีตัว C0 ลองอะแต่เอาเป็นว่าจากความคิดแล้วกันว่าปัจจุบันเนี่ยมี C2 มันทำให้เล่นง่ายกว่า เออเอาประมาณนี้ ส่วนถ้าใครบอกC0 ผมก็เล่นได้นะครับเพราะว่ายังผ่าน Abyss ชิวๆอยู่เลยเนี่ยเรื่องของคุณครับ เพราะว่าการทำ artifact Raiden เนี่ยมันน่าปวดหัว อาวุธก็น่าปวดหัว จะใส่อะไรทำ artifact แบบไหนน่าปวดหัวไปหมดเลยนะถ้าจะให้มันแรงจริงๆก็ต้องมีหลายเงื่อนไขต่างๆนานาอย่างที่พูดไปในส่วน artifact แต่เอาเป็นว่าถ้าจะเอามาเป็น damage หลักแบบ damage หลักจริงๆเนี่ยกดได้ถึง C2 เลยครับหรือถ้าไป C3 ได้ก็เอาเลย แต่เกมคุณก็จะง่ายขึ้นเหมือนกันนะ เพราะว่า Raiden ก็ป่าทีมอนก็ตัวขาดครึ่งอะซึ่งโดยรวมแล้วถามว่ายังไหวไหม 5.0 ก็ยังไหวนะ มันก็ยังปาดมอนใน Abyss แบบไหวชิวอยู่อะแค่ตัว damage หลักของทีม Raiden ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากตัว Raiden เองนะซึ่งถ้าเราจะเอา Raiden C0 ไปเป็น damage หลักเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามทั้ง artifact อาวุธเพื่อรวมทีมอีก มันก็เลยอาจจะมีลำบากอยู่นิดนึง แต่ถือว่ายังเล่นได้ไม่ได้ลำบากชีวิตขนาดนั้น ในส่วนทีมเนี่ยผมขอแทรกเรื่อง Hyperbloom ขึ้นมาก่อน Raiden ในทีม Hyperbloom เนี่ยก็คือมีตัวน้ำหนึ่งตัว ตัวไม้หนึ่งตัว แล้วก็ Raiden เอง กับอีกตัวหนึ่งคุณจะใส่เป็นตัวไม้น้ำตัวลมตัวไฟตัวไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งแล้วแต่ทีม Hyperbloom เนี่ยอยากจะเป็นทีมที่แนะนำชาว Raiden C0 มากๆ เพราะว่าทำของน้อยไม่ต้องทำของเยอะ ไม่ต้องใช้ skill การเล่นอะไรเลยด้วย เพราะว่าในทีมนี้เนี่ย Raiden ก็แค่กด skill ท่าทิ้งไว้ แล้วก็สับไปเล่นตัวอื่นภายในทีม ถ้าหากเราเล่นตัวอื่นเสร็จแล้ว เรามี ulti Raiden เราก็กดเล่นก็ได้ ถ้าหากเรามี ulti เราก็ค่อยกด ถ้าหากไม่มีก็ช่างหัวมัน ในการเล่นทีม Hyperbloom เนี่ยก็ ตัวไฟฟ้าเป็นคน trigger มะเฟือง ฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทำชำนาญธาตุให้เยอะที่สุด ถ้าหากเล่นในทีม Hyper Bloom เนี่ย Raiden คุณก็ใส่ EM ล้วนเลยครับ อาวุธก็เป็น EM อย่าง Dragon Bane Artifact ก็เป็น EM หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Gilded Dream หรือจะไปใส่ Paradise Lost ก็แล้วแต่ แต่เอาเป็นว่าทีม Hyper Bloom เนี่ย Raiden ที่ทำชำนาญธาตุล้วนไม่ต้องสนใจฟื้นฟูพลังงาน มันเล่นง่ายเล่นสบายกว่า ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องทำ artifact เยอะ แต่ส่วนใครที่ยังอยากจะเปิด Raiden มาเพื่อเอามาทำ damage ไฟฟ้ารุ่นๆเลยเนี่ย มันก็มีทีมให้คุณเล่นอยู่หลากหลายเช่นกัน ทีมที่ 1 เลยก็เล่นง่ายเล่นสบาย แนะนำตลอดกาลและแนะนำตลอดไปอย่าง Raiden Nation เบนเน็ตซิงหลิงและตัวน้ำอีกหนึ่งตัวจะเป็นเย่หลานหรือว่าชิงชิวก็ได้ ทีมนี้เนี่ยถ้า Raiden 40 damage หลักไม่ได้มาจากตัว Raiden เอง แต่ damage ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากตัวซิงหลิงเสียมากกว่าที่ทำระเหย ซึ่งทีม Raiden Nation นี้เนี่ยเราจะให้ Raiden ไปใส่อาวุธเป็นฟาวเนียแทน คอยแจกพลังงานให้กับเซียงหลิงจะได้กดท่าไม้ตายได้บ่อยๆ ซึ่งถามว่า damage Raiden ในตี้นี้มันมีไหมมันก็มีนะ มันก็ไม่ได้เบาเลยด้วย ปาดทีก็เป็นแสนได้อยู่ ยิ่งถ้าคุณมี C2 ด้วยเนี่ย damage หลักมันจะย้ายจากตัวเซียงหลิงกลายมาเป็นตัว Raiden แทน มีเบนเนตคอย buff ATK ให้ Raiden ปาดทีนึงก็ตัวทะลุเลยครับ หรือจะเป็นอีกทีมอย่างทีม Overload Overload ก็มีทางเลือกหลายอย่าง จะเป็น Raiden เบนเนตเชฟริปส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีให้เลือกอยู่หลายทางไม่ว่าจะเป็นซาระเอามา buff โบนัสไฟฟ้าเอามา buff ATK ให้กับ Raiden เพิ่มเติมอีก ถ้าหากมีซาระ C6 ก็ buff cri damage ได้อีก หรือคุณจะใส่เป็นเซียงหลิงเอามาทำ damage นอกสนามช่วยกันทำ overload เพิ่มแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าหากคุณโดนมอนตีคุณเจ็บมากๆเนี่ยคุณอาจจะไปใส่อย่างโทมะหรือว่าเดยาเอามาช่วยกันรับ damage อีกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่ง Overload ก็เป็นอีกทีมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเหมือนกัน เพราะว่าไม่ต้องคิดปฏิกิริยาอะไรเยอะนะหรือจะเป็นอีกทีมที่เมื่อก่อนเคยดีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเล่นยากอย่างทีม Raiden Hyper Carry ซึ่งก็ตามชื่อของมันเลยครับ Raiden Hyper Carry Raiden ทำ damage คนเดียว ใส่เบนเนตซาระอีกตัวหนึ่งก็เป็นคาซึฮะ ทีมนี้เนี่ยคล้ายๆกับทีม Overload เลยครับ ไม่ต้องทำปฏิกิริยาปาด damage ไฟฟ้าแบบรุ่นๆไปเลย แต่ถามว่าทำไมทีมนี้ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเราจะต้องมากะเวลาการกระจายธาตุกะเวลาในการอยู่ในวง ulti เบนเนตซึ่งทีมนี้เนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องทำของ Raiden ให้โหดอยู่ จริงๆทุกทีมมันก็ต้องทำโหดหมดเลยแหละยกเว้นทีม Hyper Bloom อ่ะเพราะไม่งั้น damage จากตัว Raiden เองเนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าของคุณไม่ได้โหดนะ ส่วนใครจะเอา Raiden ไปในทีมอื่นๆ จะเป็นทีม Quick Swap ที่มีตัว DPS 2 ตัวตัว sup 2 ตัวอย่างเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่า Raiden เนี่ยไม่ได้ยืนสนามนานขนาดนั้น อย่างมากก็ยืนแค่ประมาณ 7-8 วิอ่ะซึ่งมันก็สามารถทำให้เล่นทีม Quick Swap อะไรพวกนี้ได้อยู่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันนะ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไป หรือคุณจะเอาไปเล่นอย่างทีมชาร์จไฟฟ้าก็พอได้นะ แต่ว่าทีมชาร์จไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยจะมี buff พลังโจมตีให้ Raiden เท่าไหร่ เวลา Raiden ปาดเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น เท่ากับตอนที่คุณมีเบนเนตซาระหรือว่าเชฟริฟอะไรแบบนี้ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี ส่วนคุณจะเล่นทีมอะไรไปเลือกกันเอาเองแล้วกัน ทีมของ Raiden ก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าหากใครมีทีมอะไรแนะนำอีกก็พิมพ์ไว้ในเม้นต์บอกผมหน่อยเผื่อผมลืมนึกไปนะหมดแล้วกับตัว Raiden ไม่รู้นะว่าคลิปนี้พูดรู้เรื่องหรือเปล่า ตัดออกมาแล้วจะรู้เรื่องไหมถ้าไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าตัวละครมันยุ่งยากน่ารำคาญทำของแบบปวดหัวทั้งอาวุธทั้ง artifact ทั้งวิธีการเล่นเพื่อนร่วมทีม อะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าหากคุณสามารถเคลียร์ความยุ่งยากทั้งหลายทั้งแหล่นี้หมดไปได้เนี่ย Raiden คุณก็จะปาทีมอนไส้ไหลไปเลยนะซึ่งสู้ๆแล้วกันครับสำหรับใครที่กำลังพยายามอยู่ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากปวดหัวเนี่ยคุณเอา Raiden ไปยัดในทีม Hyperbloom จบไม่ต้องทำอะไรเลย EM ล้วนแค่นั้นแต่นั่นก็แล้วแต่คนไปแล้วกันครับใครอยากเล่นอะไรก็ปล่อยเขาไปให้เขาไปเผชิญชีวิตกับเขาเองใครอยากจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่เลยคลิปนี้ก็คงประมาณนี้อาจจะมีผิดพลาดอยู่บ้างแต่คิดว่าเยอะเลยละผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากผมพูดผิดไปหรือว่าข้อมูลไม่ได้ครบถ้วนเนี่ยก็ฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันจะขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ประมาณนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกดไลค์กด sub ด้วย